ให้คุณไปอ่านเองแล้วกันเนาะเพราะว่าแรงนะฮะจากที่ทราบมานะ
อืมอืม ก็แรงอยู่
อีกคู่หนึ่งนะฮะคิมเบอร์ลี่กับหมากเขาบอกขยันแสดงความหวานผ่านสื่อเหลือเกินล่าสุดไป
เนาะ
โคเรียโดบังอะไรนะไม่ใช่สิซาราไฮโย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะนึกออกไหมจนหลายคนเนี่ยใช่ไหม ใช่ใช่ไหมอ๋อนะฮะ
ถูกแล้ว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 ทำไม
ครับเขาบอกว่าหลายคนเนี่ย
ไป ไปแล้วอัพรูปคู่เหรอ
เห็นว่าขึ้นเครื่องแล้วไปจุ๊บกัน
บ้า
นี่ไงเราก็บอกว่าไม่
ไม่จริงขนาดฉันยังไม่ทำเลย ขนาดฉันคนยังจำฉันไม่ได้ฉันยัง
ทำบนเครื่อง
คือทุกที่ถ้าฉันพร้อมทำแต่ว่า ฉันก็ไม่ทำรออุตังอุตังเขาเป็นคนโด่งคนดังเขาไม่ทำหรอก
เนี่ยข่าวเมาส์แรงมาอย่างเงี้ยอะแต่ผมว่าไม่น่าใช่หรอก คือถ้าจะทำอย่างนี้เขาไปทำที่อื่นดีกว่าสมมติ
จริ
เขาจะไปทำบนเครื่องทำไมให้คนเห็นอะ
งๆ โอ้
ตอบสิครับ
ทริปเกาหลี
เป็นยังไงบ้าง
ก็ตามที่เห็นนะคะว่าไปกันหลายคน
แต่หลายคนก็จะจับตาที่น้องคิมกับพี่หมาก
เออไปกันสอง
ใช่
แบบถ่ายรูปกันตลอดอะไรอย่างนี้
เพราะรูปในไอจีมั้งคะ
สวีทหวานขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ไม่ได้ขนาดนั้น ก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนที่สนิทกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
เอ้ยแต่รูปมันแบบว่าสวีท
กับคลิปนี้เหมือนแบบว่าเออสวีทเหมือนแบบเป็นคู่รักกันเลยนะถ่ายกันสวีทตลอดสองคนเลย
รูปมันน่ารัก
มีบางรูปแบบว่าหน้าเราเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าหน้าเหมือนกันเป็นเนื้อคู่กันนะ
อันนี้เชื่อไหมคะหนูไม่ได้คิดอะไรเลยหนูแค่เขียนลงไปอย่างนั้นแล้วก็มีคนเข้ามาบอกว่ารู้ไม่รู้ว่าเขียนแบบเนี้ยมันแปลว่าเนื้อคู่กันอะไรแล้วก็แบบเฮ้ยตายแล้วเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
จากคลิปด้วยจากรูปภาพด้วยมันกลายเป็นว่าเอ้ยตอนนี้เหมือนคิมแบบเปิดเผยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนคิดว่าเออจะเปิดตัวแล้วหรือเปล่า
ไม่เปิดแล้วก็ไม่ได้ปิด ขนาดนั้น
ความสัมพันธ์กับพี่หมากมันเป็นยังไงกันแน่ตอนนี้หลายคนก็ยังลุ้นอยู่อะค่ะน้องคิม
แต่เราก็
ตอนนี้ก็ถือว่า เราก็ถ้าถามมันก็สนิทกันมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
แสดงว่าเราก็ดูแบบมี happy มากกว่าเมื่อก่อน
ก็ดีค่ะ
แต่มันมีข่าวว่าแบบเราเรียกกันว่าแฟนอะไรอย่างนี้เหมือน
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาด
วงใน เหมือนแซวกันเล่นหรือว่าไงฮะหรือว่าพูดหยอกล้อกันแทนสรรพนามกันไปก่อนเลย
ข่าวลือค่ะ
ข่าวลือ
ข่าวลือ
แล้วปกติเรียกกันว่าอะไรแทนกันแบบมีคำเรียกแทนตัวอะไรอย่างงี้ไหม
มีแต่เขาอะที่เรียกเราคิมมี่คิมเบลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หน่อยมันมีกระแสข่าวว่ามีคนเห็นหนูกับพี่หมากเนี่ยจุ๊บกันบนเครื่องบินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แก้ข่าว
ไม่จริงไม่จริง เราไม่ได้ไป flight เดียวกันเลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้ไป flight เดียวกันแล้วไม่ได้นั่งด้วยกันด้วย
ขาไปอ่ะไปด้วยกันแต่ว่าขากลับไม่ได้ไปเดียวกัน
แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอน
ไม่มีจะบ้าเหรอคะ
แอบตกใจไหมที่มันมีข่าวอย่างนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะมีผลต่อภาพของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันไม่จริงอะค่ะมันไม่มีแน่ๆค่ะ
เราสนิทที่สุดกันเลยไหมกับพี่หมาก
ก็เป็นแบบ
น่ารักอะเนาะ
ใช่